มาค่ะ <coughs> เอายะมุกเดิมอีกแล้วนะคะ ข้อ สองนะคะ ข้อสอง ข้อสอง ข้อสองนะคะ ในสี่สิบพจน์แรกของลำดับตัวนี้ไม่บอกนะว่าเป็นลำดับอะไรนะคะ บอกแต่ว่าเป็นลำดับของตัวนี้มีกี่พจน์ มีค่าเท่ากับพจน์ที่สี่สิบ ไอ้ยะ แปลไทยเป็นไทยก่อนในสี่สิบพจน์แรก ของตัวนี้ เขาไม่ได้พูดถึงลำดับเลขคณิตหรือลำดับเลขาคณิต เขาบอกว่าลำดับของตัวนี้ นะคะ มีกี่พจน์หรือมีกี่ตัวที่มีค่าเท่ากับพจน์ที่สี่สิบ แล้วพจน์ที่สี่สิบคือเท่าไหร่อ่ะ ตีความนะ ตีความนะ อ่ะ ก็ไม่รู้อ่ะ ก็หาตัวที่สี่สิบแล้วรอแล้วกัน ฉันจะได้รู้ว่าตัวที่สี่สิบของแกเนี่ย มีค่าเท่าไหร่ จะได้รู้ว่ามันมีกี่ตัวที่เหมือนแกน่ะ อ่ะ ก็กลายเป็นสามบวกกับลบหนึ่งยกกำลัง n ก็คือสี่สิบ ทันเนาะ ตัดออกจากลำดับเลขคณิตและลำดับเลขาคณิต เขาให้เป็นลำดับของตัวนี้ นักเรียนก็เล่นตามบทเขาไปว่า บทต้องเป็นลำดับตัวนี้นะคะ อ่ะ แล้วไงต่อ ก็จัดการไป กลายเป็น สาม ทันไหม ลบหนึ่งยกกำลังสี่สิบ เอาลบหนึ่งคูณกันสี่สิบตัว มีค่าออกมา มีค่าเป็นหนึ่ง อ๋อ โทษที หนึ่งบวก นะคะ ไม่ได้คูณ ครูเข้าใจผิดนะคะ เพราะฉะนั้นตัวที่สี่สิบของเรามีค่าเป็นสี่ เอ แล้วข้อไหนมีค่าเป็นสี่มั้งอะ ตัวแรก ตัวแรกมีค่าเป็นอะไร ตัวแรกมีค่าเป็นอะไร อ่ะ ก็ตัวแรกเป็นค่าอะไรก็แทนค่าไปสิ เอาตัวแรกเป็นอะไร สาม ตัวแรกก็คือสามบวกกับลบหนึ่งยกกำลังหนึ่ง สามลบหนึ่งยกกำลังหนึ่งก็คือลบหนึ่งมีค่าเป็นสอง แสดงว่าตัวแรก ไม่ใช่มีค่าเป็นสี่ ไม่เอา ต่อมาตัวที่สองก็คือ a กำลังสองเท่ากับสามบวกกับลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองกลายเป็นสามบวกหนึ่งมีค่าเท่ากับสี่ตัวที่สองเอา ตัวที่สาม ไม่น่าจะใช่ ตัวที่สี่ก็กลายเป็นสาม บวกกับลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสี่กลายเป็นสามบวกหนึ่งมีค่าเท่ากับสี่ ทันไหมสิ่งที่ครูกำลังจะบอกให้ฟัง
ครูคะอีกรอบหนึ่งได้ไหมอะ
เริ่มแต่ อะไรนะคะ
คะอีกรอบหนึ่งหนูงง
อ่ะอีกรอบหนึ่งหนูงง อ่ะเดี๋ยวครูเพิ่มกระดาษให้กระดาษมันก็น่างงตัวนี้ มีกี่พจน์ที่มีค่าเท่ากับพจน์ที่สี่สิบเพราะฉะนั้นเราตั้งต้นที่ หาพจน์ที่สี่สิบก่อนเลย อยากรู้ว่าพจน์ที่สี่สิบคือเลขอะไรนะคะครูก็แทนค่าจากสูตรตัวนี้จากคู่ลำดับตัวนี้ก็กลายเป็นสามบวกกับลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสี่สิบมันก็จะกลายเป็นสามบวกกันหนึ่งมีค่าเท่ากับสี่ เพราะฉะนั้นคำถามก็คือ สี่สิบพจน์แรกสี่สิบตัวแรกของลำดับนี้มีตัวไหนบ้างที่มีค่าเป็นสี่เพราะฉะนั้นครูก็หาเลยค่ะ เอ หนึ่ง ของครูหาเลยนะ เอ หนึ่ง ของครูก็คือสามบวกกับลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังหนึ่งมันก็คือสามลบหนึ่งมีค่าเป็นสอง ต่อมาค่ะตัวที่สองของครูก็คือสามบวกกับลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองก็คือสามบวกหนึ่งมีค่าเป็นสี่ ต่อมา เอ สาม ของครูก็คือสามบวกกับลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสามก็คือสามลบ หนึ่งเท่ากับสอง ต่อไป เอ สี่ ของครูก็คือสามบวกกับ ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสี่มีค่าเท่ากับสามบวกหนึ่ง ทันไหม เดาซิว่า เอ ห้า ของครูคือเลขอะไร นัดที่นั่น เอ ห้า ครูคือเลขอะไร
ขาสองหรือเปล่า
เยี่ยมค่ะ เอ หก ละลูก
ขาสี่
เอ เจ็ด
ขาสอง
เอ แปด
สี่
เอ เก้า
สอง
ไปเรื่อยๆจนถึงว่า เอ สี่สิบ มันมีค่าเป็นสี่ ทันไหม เขาถามว่ามีกี่ตัวลูก
ค่ะ
ทำไงอ่ะ
ขายี่สิบหรือเปล่า
ยี่สิบมาจากไหน
ค่ะก็สี่สิบค่ะ A สี่สิบใช่ไหมค่ะก็เอาอันที่มันเท่ากับพจน์ที่สี่สิบค่ะก็น่าจะมียี่สิบตัว
เยี่ยม มันมีสี่สิบตัว แล้วมันมีสอง มีสี่ สลับกันคนละครึ่ง โอเคปะ
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่ลูก ยี่สิบ เพราะฉะนั้นความยาก